สวัสดีจ้า ยายปลาพามากินบักเม่าฝรั่งพี่น้อง สีแดงๆ น่ากินบ่คะ ยายปลาจะมาทำน้ำจิ้มแซ่บๆ ก่อนพี่น้อง บ่มีอิหยังมากมาย มีแค่นี้แหละพี่น้อง มีน้ำปลาแดกดิ แล้วก็มีน้ำตาลทรายขาว ข้าวคั่ว แล้วก็มีผงนัว อีกอย่างพริกป่น ลืมบ่ได้พริกป่นเด้อจ้า ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ 2-3 ช้อน ต่อมาข้าวคั่วใส่ลงไปพี่น้อง ข้าวคั่วตำเองเด้อค่ะ หยาบๆ เด้อจ้า 2 ช้อน พริกป่นใส่ลงไปพี่น้อง 1 ช้อนครึ่ง ขาดบ่ได้ผงนัว 1 ช้อน นางเอกของเราน้ำปลาร้าเด้อจ้าพี่น้อง ใครต้องการให้ยายปลารีวิวปลาร้าก็เอามาเด้อจ้า ยินดีรีวิวนะคะ เอามาให้ได้เลยนะคะ เทลงไปเลยจ้า ตามใจชอบ น้ำปลาร้านัวๆ เอาคนค่ะ คน คนให้นัวๆ ให้เข้ากันนะคะ นี่เข้มข้นบ่คะพี่น้อง เข้มข้นบ่คะ เป็นไงคะ เสร็จแล้วค่ะ มา มา มากินด้วยกันพี่น้อง สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง มากินบักเม่าฝรั่งกับยายปลากันพี่น้อง เห็นบ่ บักเม่าแดงๆ กินแล้วตาแจ้งตาแจ้งหลังเลิกงานพี่น้อง มา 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 กินด้วยกัน น้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้ม แซ่บๆ ทำเองพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ นี่หย่อนลงไปเลยพี่น้อง เห็นบ่คะ น้อง มา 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 แซ่บหลาย ใครมักของเปรี้ยวนี่แม่นเลยพี่น้อง เนาะ แซ่บ ทั้งเผ็ดอะ น้ำลายแตก กินหมดคืนนี้ จวดๆ บ่พี่น้อง มา รูดใส่ รูดใส่น้ำ แซ่บ กินอีกก็แซ่บ พวกนี้สวยพี่น้อง สวย หวานตาพี่น้อง <laughs> หวานตา เข้าใจบ่เนี่ย น้ำลายแตก จวดๆ อะ คืนนี้นะพี่น้อง จวดๆ คือหยังพี่น้อง วิ่งเข้าห้องน้ำมันกะ บอกเลยค่ะ ใครแพ้ท้องอยากกินเปรี้ยวๆ อี้เลยพี่น้อง บักเม่าฝรั่ง พี่น้องมา รูดใส่เลยพี่น้อง บ่ต้องกลัว ของแซ่บ เข็ดเขี้ยวเลยพี่น้องเอ้ย เทใส่จาน คนเข้ากันแล้วก็เทใส่จาน มา พี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งเข็ดเขี้ยว แซ่บหลาย ตานี่บ่ต้องกลัวพี่น้อง เขี้ยวนี่เข็ดแล้วเด้พี่น้อง เข็ดเขี้ยวแล้วเด้ เผ็ดก็เผ็ด เปรี้ยวก็เปรี้ยว สุฟัด บักเม่าฝรั่ง ร้อนๆ แดดพี่น้อง แม่นเลย แซ่บ ทั้งแซ่บ ทั้งเปรี้ยว ทั้งเผ็ด คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ